สวัสดีทุกคนนะครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel UngUng Gaming สำหรับวิดีโอนี้ก็จะเป็นสรุปอัปเดต 1.6 นะครับ สรุปจากไลฟ์ซึ่งแพท 1.6 เนี่ยก็จะอัปเดตประมาณวันที่ 9 มิถุนายนนะครับ เดี๋ยวยังไงเรามาเริ่มจากดูในส่วนของ trailer ก่อนนะครับ เชิญรับชมได้เลย
Master Jean, I want to ask for some time off because I want to go somewhere.
Oh, speaking of which, I still have a promise to keep to Klee. <sighs> Those fish won't blast themselves.
I got a terrible, terrible letter and need to go to a certain place. Dodoco is very important to me. I won't lose to Dodo King.
Humming along to the rolling waves? It's so romantic.
It has something of the unknown about it and seems to have its fair share of dangers. And yet, the mystery is all part of its beauty.
I need to bring Jumpy Dumpties, Dodoko, and myself. Let's go!
Wicked girl of flame, you have finally arrived. I've waited far too long. You dare face me? Though such courage is admirable, but it is now meaningless because
When a vision bearer dies, the light in their vision will fade away.
Organizing the Clash is my way of uncovering hidden talents, and hopefully this time, getting a vision to glow again.
Your opponent is new to the Clash, but he has quickly become the dark horse of the tournament.
The vision is missing.
The sounds of nature turn into a clamor of noise during stormy weather. The winds are coming. Clouds high, the birds call!
In the outset, supposing each of the seven archons had their criteria for granting visions to living beings, then does the current Electro Archon now doubt these criteria, or even the act in and of itself? There will come a day when I too shall wish to understand the answers to eternity from her. The voyage to Inazuma is a treacherous one. You will be plagued by a perpetual tempest the entire trip. The part of your journey that lies after the storm may well prove to be the most arduous.
มาเริ่มที่ข้อมูลแรกนะครับ ก็คือตู้ของตัวละคร ตู้แรกก็คือตู้ของน้องคีนะ ก็จะมาพร้อมอัปเดต patch นะ ก็วันที่ 9 มิถุนายนนะครับ แล้วก็ตู้ที่ 2 ของคาซึฮะจะมา 3 อาทิตย์หลังตู้คี ก็จะเป็นประมาณวันที่ 29 มิถุนายนนะครับ ข้อมูลของคาซึฮะที่มีในตอนนี้นะ ก็คาซึฮะจะเป็นตัวธาตุลม 5 ดาวนะครับ ซึ่งจากความสามารถเนี่ยผมมองว่าคาซึฮะเหมาะจะเล่นเป็นตัว sup damage นะครับ คือเป็นตัวธาตุลมที่มีความสามารถในการรวบ คือมันคล้ายๆกับตัวซูโคส5ดาวก็ว่าได้นะ เป็นตัวที่มาช่วยรวบ มาช่วยทำ combo ธาตุ แล้วก็ช่วยทำ damage แต่ไม่ได้เหมาะจะเป็น damage หลักนะครับ ยกเว้นว่าคุณมีกลุ่มดาว 6 ซึ่งเดี๋ยวไว้ผมจะคุยรายละเอียดในวิดีโอเตรียมพร้อมคาซึฮะอีกทีหนึ่งนะครับ ตรงนี้ผมมาอธิบาย skill คร่าวๆก็คือ skill E ของคาซึฮะเนี่ย เวลาที่เรากดนะครับ จะเป็นการทำ damage ธาตุลม พร้อมกับรวบศัตรูเข้ามา จากนั้นทำให้ศัตรูเนี่ยลอยขึ้นข้างบน ตัวของคาซึฮะเองก็จะลอยตามขึ้นไปด้วย จากนั้นถ้าเรากดโจมตีก็คือพุ่งโจมตีลงมาข้างล่างเนี่ย จะเป็นการทำ damage ธาตุลมอีกครั้งหนึ่งนะครับ พร้อมกับสร้างลมที่จะรวบศัตรูอีกรอบหนึ่งนะ ก็คือรวบ2รอบ รวบตอนที่เรากด แล้วก็ตอนที่พุ่งโจมตีลงมานะครับ damage ธาตุลมที่ทำก็คือ2รอบเหมือนกัน แล้วก็ skill นี้ถ้าเกิดว่าเรากดค้างเนี่ย damage ก็จะแรงขึ้น แล้วก็ระยะของ skill ก็จะกว้างขึ้นด้วยนะครับ ถ้าไม่ตายก็คือทำการฟัน1ครั้ง จากนั้นก็จะสร้าง field ขึ้นมานะครับ ซึ่งใน field นี้เนี่ยก็จะมีการทำ damage ธาตุลมอีกประมาณ 5 ครั้งนะ จากที่ผมเห็นในข้อมูลหลุดนะครับ ซึ่งตัว damage ธาตุลมตรงนี้ก็คือเราสามารถผสมธาตุได้ ผมมองว่ามันคล้ายๆไม้ตายของซูโคสนะ แต่เป็นในเวอร์ชันที่ไม่ได้รวบศัตรูนะครับ มาที่ระบบที่หลายคนรอคอยนะครับ ผมเองก็รอมานานแล้วเหมือนกัน ก็คือระบบของ skin ใน patch 1.6 นี้จะมี skin ใหม่ 2 skin skin แรกคือจีน ซึ่งจะมาเปิดขายถาวร แต่จะมีช่วงลดราคานะครับ ผมไม่แน่ใจว่ามันจะลดทั้ง patch หรือเปล่านะครับ แต่ว่าราคาที่ลดแล้วเนี่ย ก็คือ 1,350 เพชรซื้อ ตกเป็นเงินไทยก็ประมาณ 500 บาท ขึ้นอยู่กับว่าคุณจะซื้อแพ็กเกจเติมเงินแพ็กเกจไหน แล้วก็ราคาปกติจะอยู่ที่ 1,680 เพชรซื้อ ก็น่าจะตกประมาณ 700 บาทได้นะครับ อีก skin หนึ่งก็คือ skin ของบาบาร่านะ ซึ่งผมชอบ skin นี้มากนะครับ เพราะว่าชุดน่ารักมาก คือชอบมากกว่าจีนอีกนะเอาจริงๆ แล้วก็ skin นี้เป็น skin ที่แจกฟรีจากการเล่นกิจกรรมภายใน patch นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครพลาดไม่ได้เล่นกิจกรรมนี้ ตัว skin นี้ก็จะมีมาขายทีหลังนะครับ คือเป็น skin ถาวรเหมือนกัน แต่ผมยังไม่แน่ใจว่าราคาตอนขายจะตกกี่บาทนะครับ มีอาวุธใหม่ที่จะเพิ่มมา 3 อันนะครับ มี 2 อันที่เป็นกาชา ก็คืออาวุธดาบ 5 ดาว ซึ่งจะเป็นดาบที่เพิ่มชำนาญธาตุ ออกแบบมาเหมาะกับตัวของคาซึฮะมาก แล้วก็มีธนู4ดาว ซึ่งเป็นธนูของฟิตนะครับ เป็นธนูบวก damage กายภาพ แล้วก็ buff การโจมตีธรรมดา buff skill นะครับ อีกอันนึงจะเป็นหนังสือที่ได้จากกิจกรรมนะ ซึ่งจะเป็นหนังสือ4ดาว สามารถขัดเกลาเต็ม 5 ได้จากของรางวัลกิจกรรม แล้วก็เหมาะกับตัวสายชาร์จตีนะครับ อาวุธ3อันนี้ผมเคยทำวิดีโออธิบายรายละเอียดเอาไว้แล้ว เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากจะดู spoil ดูรายละเอียดตรงนั้น รบกวนให้ดูที่คอมเมนต์ปักหมุดนะครับ แล้วก็กดลิงก์เข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ มี Archon Quest นะครับ หรือก็คือ quest เนื้อเรื่องหลักนะ ซึ่งก็จะเป็น prologue เป็นปฐมบทของเนื้อเรื่องบทที่ 2 นะครับ ซึ่งเราก็จะได้เจอกับเผยโถ แล้วก็คาซึฮะ จากใน trailer เนี่ยก็จะบอกเราว่าคาซึฮะเนี่ยเป็นตัวละครที่มาจากอินาซึมะนะครับ แต่ว่าตอนนี้เขามาอยู่กับแก๊งเป่ยโถนะ ผมยังไม่แน่ใจว่าสาเหตุคืออะไร แล้วก็เป่ยโถเขาจะจัดเหมือนเป็นทัวร์นาเมนต์ประลองยุทธนะครับ ซึ่ง Traveler ของเราก็จะไปแจม แล้วก็จะได้เจอกับคาซึฮะภายในทัวร์นาเมนต์นั้นนะครับ ก็ต้องมาดูว่าจะปูเรื่องไปอินาซึมะยังไง ส่วนต่อมาคือศัตรูใหม่นะครับ จะมีศัตรูตัวใหม่มา 1 ตัว ซึ่งออกแนวคล้ายๆซามูไรนะ ชื่อจริงๆก็คือมากูเคนกินะครับ บอสตัวนี้จะเป็นบอสที่เราใช้ 40 เรซินในการฟาร์ม ก็เอาไว้ฟาร์มของอัพอาซึฮะได้ แล้วก็บอสนะครับ พอเลือดมันลดถึงตามที่กำหนด มันจะเข้าสู่ร่าง 2 ซึ่งมันจะ summon คล้ายๆเป็นร่างแยกร่าง Phantom ออกมานะครับ ตัวของบอสเนี่ยจะทำ damage ธาตุลม ส่วนร่าง Phantom จะทำ damage เป็นน้ำแข็งนะ ก็ในร่างนี้เราต้องสู้กับศัตรูเหมือนเป็น 2 ตัวพร้อมกันนะครับ ถือว่า น่าสนใจ คือบอสของเกมนี้หลังๆมันเริ่มยากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ยังไงก็เตรียมตัวนะ เดี๋ยวไว้ผมทำไกด์ให้นะครับผม ต่อที่เรื่องของกิจกรรมนะครับ patch 1.6 นี้เป็น patch ที่มีกิจกรรมเยอะมาก เริ่มที่กิจกรรมใหญ่ก่อน ซึ่งของรางวัลที่เราได้ก็จะมีสมุด4ดาวฟรีนะครับ อย่างที่บอกไปว่าเป็นสมุดที่เน้นเกี่ยวกับการชาร์จโจมตี มีไอเทม Northlander Bullet Tome นะครับ อันนี้ผมคิดว่าพอเรากดใช้เนี่ยเราสามารถเลือกว่าเราจะรับตัว prototype อันไหนได้นะครับ ไม่ได้เป็นไอเทมที่เอาไว้เปลี่ยนประเภทของตัว prototype นะ แล้วก็มีพวกมงกุฎ พวกเพชร พวกเงิน พวกสมุด อัพตัวละครอะไรต่างๆนะ แล้วก็มีเฟอร์นิเจอร์ที่เป็นเหมือนเครื่องเล่นแผ่นเสียงนะครับ กิจกรรมนี้จะแบ่งออกเป็นทั้งหมด 4 ส่วนนะครับ ส่วนแรกก็คือเราจะได้ขับเรือ แล้วก็ไปบึ้มพวกฮิริชูทั้งหลายนะ นอกจากขับเรือบึ้มแล้วจะมีจังหวะที่เราต้องกระโดดออกมาจากเรือ แล้วก็ไปสู้กับฮิริชูโดยตรงด้วยนะครับ ส่วนที่ 2 ก็คือเป็นกิจกรรมล่อนเวหาผสมขับเรือนะ ก็คือเราขับเรือเพื่อเก็บเหรียญอะไรต่างๆนะครับ เก็บเพื่อให้ได้แต้มเยอะ แล้วก็จะมีในส่วนที่เราต้องกระโดดออกมาจากเรือเนี่ย เพื่อล่อนเวหาไปเก็บเหรียญเหมือนกันนะ ใครที่เคยเล่นล่อนเวหามานะ มันก็คือล่อนเวหาบวกขับเรือนี่แหละนะครับ ไม่รู้ว่าจะสนุกไหมนะ เพราะว่าผมไม่ค่อยถนัดกิจกรรมพวกนี้เท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวก็มารอดูกัน ส่วนที่ 3 ของกิจกรรมก็คือสู้กับบอสตัวใหม่ มากูเคนกินั่นเองนะครับ ยังไม่มีรายละเอียดอะไรมากนะ เขาแค่บอกว่าสู้กับบอสเฉยๆนะครับ และส่วนสุดท้ายของกิจกรรมก็คือเราจะได้เป็นไอเทมพิเศษนะครับ ดูที่ปุ่มตัว Z มันเป็นไอเทมระเบิดของคีย์นะฮะ ซึ่งในไลฟ์เขาบอกว่าจะมีระเบิดทั้งหมด 3 แบบ แล้วเราก็เอาระเบิดเนี่ยมาบึ้มศัตรูนะครับ มาดูกิจกรรมย่อยๆกันนะครับ กิจกรรมแรกก็คือกิจกรรม ผมขอเรียกว่าตีเทนนิสละกันนะ ก็คือมันจะมีเป็นเครื่องยิงลูกบอลออกมานะครับ แล้วเราก็ตีมันกลับไปใส่เครื่อง ซึ่งเราก็สามารถชวนเพื่อนอีกคนนึงมาเล่นด้วยกันเป็น 2 คนได้ เกมนี้ไม่มีแข่งกับคนอื่นนะครับ มีแค่แข่งกับตัวคอมพิวเตอร์เท่านั้น กิจกรรมต่อมาก็กิจกรรมเก็บเปลือกหอยนะครับ ก็คือมันจะมีเปลือกหอยตามสถานที่ต่างๆ ในหมู่เกาะที่เพิ่มเข้ามาใหม่ เราก็ไปเดินเก็บนะครับ เพื่อฟังเนื้อเรื่องแล้วก็รับของรางวัล ซึ่งก็จะมี skin ของบาบาร่าด้วยนะครับ อย่าลืม กิจกรรม Never Ending Battle นะครับ กิจกรรมนี้ก็คือเราไปในจุดท้าทายที่อยู่ตรงหมู่เกาะนะครับ แล้วเราไปกดเริ่มท้าทาย ซึ่งก็จะมีระดับความยากให้เราเลือก ยิ่งเราเล่นยากก็ยิ่งได้คะแนนเยอะ พอเรากดเริ่มเนี่ย ในแต่ละด่านนะครับ มันจะมี buff ของด่านอยู่ ซึ่งเมื่อเราทำลายตัวที่เป็นคล้ายๆแผ่นไม้ในด่าน เราก็จะได้หลอดโมเมนตัมที่อยู่ด้านบน ยิ่งโมเมนตัมของเราเยอะเท่าไหร่ เราก็จะได้ buff มากขึ้นเท่านั้นนะครับ แล้วก็จะมีศัตรูพิเศษเป็น Berserker คือเป็นศัตรูแบบเดิมนี่แหละ แต่ว่าได้รับ buff นะครับ ก็มีแค่นี้นะ คือเราทำลายตัวแผ่นไม้เอาโมเมนตัม แล้วก็มีศัตรูที่ได้ buff ยากเป็นพิเศษนะครับ กิจกรรมสุดท้ายก็คือกิจกรรมตบกับบอสนะครับ ถ้าใครเคยเล่นกิจกรรมสู้กับบอสลูกบาศก์3ตัวเนี่ย มันคือกิจกรรมเดียวกันเลย แต่เปลี่ยนบอสนะฮะ ใครนึกไม่ออกก็เหมือนกับกิจกรรม rune ใน patch ที่แล้ว แต่ว่า ตัดเรื่องระบบ rune ออกไปนะครับ ก็คือมันจะมีด่านทั้งหมด 7 ด่าน ซึ่งใน 6 ด่านแรกเนี่ย เราจะเจอบอส ทีละตัวนะครับ มันมีบอสโอเชนิสบอสเพโมเจียวิแชปแล้วก็บอสตัวซามูไรเนี่ย มันจะวนมาให้เราเจอครั้งละตัวใน 6 วันแรก แล้วในวันที่ 7 วันสุดท้ายเนี่ย เราจะได้เจอทั้ง 3 ตัว ผมคิดว่าน่าจะมาให้สู้ทีละตัวนะ แต่แบบว่าในด่านนั้นคือเราเจอครบทั้ง 3 ตัวนะครับ มาให้สู้กันต่อเนื่อง ซึ่งก่อนที่เราจะเริ่มด่านเนี่ย เราก็ สามารถเลือกระดับความยากของด่าน แล้วก็เพิ่มเงื่อนไขนะครับ ลดเวลาเพิ่มเลือดบอส buff debuff อะไรต่างๆ เพื่อทำคะแนนให้มันสูงขึ้น เดี๋ยวไว้ยังไงผมจะทำเป็นไกด์เทคนิคในการสู้บอสแต่ละตัวให้นะครับผม ต่อที่ระบบที่มีการเพิ่มเข้ามาใหม่แล้วก็ปรับปรุงนะครับ ส่วนแรกก็คือเวลาที่เราให้เกมบอกตำแหน่งของ mini boss นะ ปกติแล้วเวลาเราไปสู้ mini boss ใน map เนี่ย พอเราฆ่ามันตายแล้ว มันจะไม่อัปเดตตำแหน่งถัดไปให้เราต้องกดใหม่ แต่ว่าใน patch นี้ก็คือเขาจะอัปเดตตำแหน่งของ mini boss ที่อยู่ตัวถัดไปให้เลยนะครับ ก็ทำให้เราฟาร์ม mini boss ฟาร์มไอเทมต่างๆ ได้สะดวกขึ้น ส่วนที่ 2 ก็คือสำหรับคนที่เล่นคอมพิวเตอร์นะครับ เกมจะเพิ่มคีย์ลัดมาให้ ก็คือเพิ่มเป็นปุ่มลัดสำหรับกดหน้าจอเพื่อนนะครับ แล้วก็หน้าจอในการจัดทีมได้ง่ายขึ้นสะดวกขึ้น ส่วนที่ 3 ก็คือก่อนที่เราจะลง dungeon ต่างๆ เราสามารถกดเพื่อดูรายละเอียดของศัตรูที่เราจะเจอในด่านนั้นๆได้ ส่วนที่ 4 ก็คือเราสามารถวางตัวละครที่เรามีในบ้านของเราได้แล้ว โดยสามารถวางได้สูงสุดทั้งหมด 8 ตัว แล้วก็ตัวละครที่เราวางไว้ในบ้านเนี่ยเขาจะค่อยๆได้ค่าความสนิทเพิ่มนะครับ ยิ่งระดับความน่าเชื่อถือของเราสูงเนี่ย ค่าความสนิทที่เพิ่มให้ตัวละครเนี่ยก็จะยิ่งเพิ่มเร็วขึ้นไปด้วย รวมถึงตัวละครแต่ละตัวเนี่ยก็จะมีเซตเฟอร์นิเจอร์ที่เขาชอบ ซึ่งถ้าเกิดเราสามารถจัดเซตนั้นได้ แล้วก็เอามาวางใน world เนี่ย เราก็สามารถไปคุยกับตัวละครเพื่อรับของรางวัลเป็นพวก Primogem เล็กๆ น้อยๆ ได้นะครับ แล้วก็มาถึงส่วนสุดท้ายนะครับ ก็คือส่วนที่อายากะนะครับโผล่มาแล้วก็มาอธิบายสถานที่ต่างๆ ของเมืองอินาซุมะ ซึ่งเดี๋ยวในส่วนนี้เนี่ยผมจะให้ทุกคนไปฟังอายากะเขาอธิบายละกันนะครับ ผมจะขอลาไปที่ตรงนี้ แต่ว่าก่อนหน้านั้น ขอขอบคุณสปอนเซอร์ก่อนนะ นั่นก็คือร้าน PowerPay นะครับ ร้านรับเติมเกมราคาถูก แล้วก็เปิดมานานปลอดภัยแน่นอนนะครับ เพราะว่าผมเติมมาตลอดบอกเลยว่าประหยัดไปได้หลายพันหลายหมื่นแล้วกับร้านนี้นะครับ ปลอดภัยไม่มีเรื่องแฮกเรื่อง refund แน่นอน ใครจะเติมหาตัวละครหรือจะซื้อ skin ยังไงก็แนะนำร้านนี้นะครับ แล้วก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะ เดี๋ยวส่วนที่เหลือก็ให้เป็นหน้าที่ของอายากะก็แล้วกันนะครับผม แล้วเดี๋ยวเจอกันวิดีโอหน้า สวัสดีครับ
Welcome, esteemed travelers. It is an honor to be with you today. I am Master of Inazuma Kamisato Art Tachijutsu, Kamisato Ayaka. Delighted to make your acquaintance. Perhaps you have already heard prior mention of Inazuma's current state of lockdown under the Sakoku Decree. Yet despite such restrictions and tumult, word of your feats and deeds across Mondstadt and Liyue has still managed to reach the ears of the people of Inazuma. I myself ponder by which means such outstanding travelers as yourselves will choose to travel to our nation of Inazuma.
Upon your arrival, perhaps we may meet at Komore Tea House over a pot of hot tea, or even indulge ourselves in a game of Go, if you would be so inclined. <laughs> It goes without saying that your presence is greatly awaited here. Now then, allow me to present you with a brief introduction of the islands of Inazuma before you make your official arrival. This is Watatsumi Island, an island draped in dense foliage and breathtaking colors. At the center of this island, surrounded by a canopy of mountains and waterfalls, is Sangonomiya Shrine. This island is some distance from Narukami Island, home of Inazuma City. In fact, Watatsumi Island is located at the far opposite end of the islands of Inazuma. Given its distance, travelers will quickly notice the unique culture and customs among the residents of Watatsumi Island. However, travelers should be aware that Sangonomiya is also home to the Resistance Army, which has formed in opposition of the Vision Hunt Decree. <sighs> Sometimes I can't help but fear that we... <clears throat> Pardon me. I will surely present you with all the details once you have arrived at Inazuma. Next, we have Seirai Island. It is said that this island was once subject to a terrible disaster. The center of the island was enveloped by a perpetual thunderstorm, which formed the island's unique geography and landscape you see now. And this is Tsurumi Island, a mysterious island that has been shrouded by a dense fog. It has been many years since anyone has dared to venture to this island. Inazuma is home to many majestic sights to see, many of which are hidden away in more secluded locations. Take this huge tree growing among the mountains, for example. Though its trunk has been completely hollowed out, peculiar leaves shaped like bird feathers still grow from its lofty branches. And here we have one of Inazuma's more gloomy areas, where the plants take a seemingly unnatural form, almost as if sealing away some twisted thing. And finally, our last stop is Inazuma's largest shrine, the Grand Narukami Shrine. The Grand Narukami Shrine sits atop Mount Yogo on Narukami Island, overlooking lush and vibrant blossoms of Thunder Sakura, just as the Shogun's everlasting rain looks upon us.
So, travelers, have any of the islands piqued your interest? Though this was a most hasty introduction, I assure you that you will be able to enjoy these sights at your own leisure once you have arrived. <sighs> If only there could be someone capable of turning the state of affairs in Inazuma. Ah, how improper of me. <clears throat> Travelers, I shall be awaiting the day we can meet face to face in Inazuma City with great anticipation.